ทำเช่นไรได้เช่นนั้น เมื่อหว่านพืชเช่นใดในดินแล้ว ก็มิแคล้วเป็นอื่นไปได้หนา ต้องได้ผลเช่นนั้นดั่งท่านว่า ธรรมดาสากลล้นเรื่องจริง ดั่งทำดีต้องได้ดีมีผลให้ ทำชั่วไว้ได้ชั่วแน่ทุกสิ่ง มิเป็นอื่นเที่ยงแท้แน่ความจริง สรรพสิ่งล้วนเป็นเช่นนี้เอง บางคนตั้งใจทำงานตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งเป็นหนุ่มสาวและแก่เฒ่าในที่สุด และถึงพร้อมด้วยความร่ำรวย ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญ ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ควรจะหยุดเพื่อรีบสร้างสมอริยทรัพย์ในเบื้องปลายของชีวิตให้มากที่สุด แต่เขาเหล่านั้นหาได้มีความหยุดความยั้ง ในทรัพย์สมบัติที่หามาได้เหล่านั้น คิดอ่านประกอบกิจการให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป โดยไม่คำนึงถึงว่าสักวันหนึ่งความตายจะต้องมาถึง ในที่สุดร่างกายของเขาก็ถึงความแตกดับจริงๆ ไม่สามารถนำทรัพย์สมบัติเหล่านั้นติดตามตนไปได้แม้แต่นิดเดียว โดยที่ตนเองไม่ได้ประกอบความดีให้มากเท่าที่ควรเลย ต้นก็หายกำไรก็สูญชีวิตก็ขาดทุน โอวาทธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อันความโกรธพยาบาทอาฆาตฆ่า เมื่อเกิดมาย่อมนำทำเสียหาย ต้องรบราฆ่าฟันกันล้มตาย ช่างโหดร้ายพยาบาทอาฆาตกัน จงอย่าปล่อยให้ใจใกล้ความโกรธ จะเกิดโทษพบทุกข์อย่างมหันต์ เป็นดุจไฟไหม้รานผลาญชีวัน เมตตาพลันกั้นใจไร้โกธา ร่างกายนั้นเขาวางเราและหนีเราไปทุกวันทุกวัน แต่เราสิไม่เคยหนีเขา ไม่ยอมวางเขาเลยสักที เราติดเขาทุกวันทุกอย่าง เหมือนเรากินข้าวเราก็ติดข้าว แต่ข้าวมันไม่เคยติดเรา เราไม่กินข้าว ข้าวก็ไม่ร้องไห้สักที มีแต่เราไปติดมันอยู่ฝ่ายเดียว โอวาทธรรม ท่านพ่อรีธรรมทโร ได้ใจแล้วคือได้ธรรม เห็นใจแล้วคือเห็นธรรม รู้ใจแล้วคือรู้ธรรมทั้งมวล ถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพาน โอวาทธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทำสมาธิความสงบมากก็เนิ่นช้า คิดพิจารณามากก็ฟุ้งซ่าน สิ่งที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติคือ การเจริญสติในชีวิตประจำวันนี้ จะเดินจงกรมก็ต้องเดินด้วยความมีสติ นั่งสมาธิก็ต้องนั่งด้วยความมีสติ ทำสิ่งใดก็ต้องทำด้วยความมีสติ เพราะเมื่อใดมีสติเมื่อนั้นมีความเพียร เมื่อใดขาดสติ เมื่อนั้นขาดความเพียร โอวาทธรรม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ชีวิตไม่ได้นิ่มนวลและหนทางชีวิตนั้นมิได้ปูด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป บางครั้งชีวิตจะหยิบยื่นความผิดหวัง ความเศร้าโศกเสียใจ การสูญเสีย ความน่ากลัว ความยุ่งยาก คุณสามารถเอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ ฟันฝ่าไปข้างหน้า เมื่อล้มแล้วต้องลุกขึ้นยืน อีกครั้งหนึ่งสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้น คุณอาจพบว่าคุณนั้นเข้มแข็งกว่าที่คิดเสียอีก และอาจเป็นการดี หากคุณประสบกับปัญหาที่หนักๆมาก่อน ทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น อย่าดูหมิ่นตัวเอง จงมีความศรัทธาและมีความนับถือตนเอง และความเชื่อมั่นอย่างที่ถูกที่ควร เลิกหมกมุ่นกับความผิดพลาดในอดีตเสีย ไม่ต้องไปเสียเวลาครุ่นคิดกับมันอีก ดำเนินชีวิตอย่างกระตือรือร้น เริ่มต้นใหม่ให้ดีที่สุด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอยู่ แล้วคุณจะพบว่าคุณนั้นมีอะไรดีๆอยู่มากมาย อย่ายอมแพ้ แล้วเรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณเอง เพื่อเดินก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติ ไม่มีใครรักเจ้าเท่าแม่รัก รักของใครหรือจะแท้เท่าแม่รัก ผูกสมัครสายเลือดไม่เหือดหาย คนอื่นรักยังประจักษ์ว่ารักใคร จืดจางง่ายไม่จีรังดังมารดา รักใดชูไว้เหนือรักอื่น เป็นรักรื่นไร้ราคีโรกีวิสัย รักไม่ใช่เพื่อตนหรือสนใจ คำนึงถึงกำไรหรือขาดทุน รักใดหยัดยืนเมื่ออื่นล้ม รักน่าชมสุขใสไม่ค้นขุ่น รักนั้นคือรักแท้แม่การุณ มอบแก่กุลบุตรธิดาผู้ยาใจ แม่ผู้เสียสละอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อลูกใหญ่วัยถ้วนควรศึกษา แม่ก็พาลูกรักไปฝากให้ จะเสียทุนหนุนค่าวิชาไป ถ้ามีให้แล้วไม่ขัดเป็นสัตย์จริง ถึงไม่มีบางทีก็กู้เขา จะหนักเบายอมลูกไปทุกสิ่ง สู้ตรากตรำทำการงานจริงๆ เพื่อแลกสิ่งทรัพย์ได้มาให้เรา เมื่อลูกเสร็จการศึกษาวิชาเชี่ยว แม่คนเดียวดีใจใครจะเท่า พอลูกหาทรัพย์ได้ใจท่านเบา เพราะท่านเฝ้าปลูกฝัง หวังให้ลูกได้ดี